พี่น้องที่รัก วันนี้ใน วันอาทิตย์ที่ 31 ของเทศกาลธรรมดา นบุญมาระโก แนะนำให้เรารู้ ชาวฟาริสีคนหนึ่ง ซึ่งเป็นคนดี เป็นคนที่แสวงหาองค์พระผู้เป็นเจ้า เป็นคนที่ดำเนินชีวิต ตามบทบัญญัติของพระองค์ เป็นคนที่อยากทำนำพระทัยขององค์พระผู้เป็นเจ้า ในชีวิตประจำวันของเขา มีคริสตชนหลายคน ที่เป็นบุคคลเหมือนกับชาวฟาริสีคนนี้ พวกเขาด้วยพยายาม เป็นคริสตชนที่ดี แต่บางครั้งประสบการณ์ของพวกเขาของพวกเรา เหมือนกับประสบการณ์ของชาวฟาริสีคนนี้ ดำเนินชีวิตตาม กฎต่างๆแต่เรารู้สึกห่างไกลจากพระองค์ รู้สึกว่าเราไม่สามารถเป็นหนึ่งเดียวกับองค์พระผู้เป็นเจ้า เจ้าฟาริสีคนนี้ กล้าที่จะไปพบกับพระองค์ เพราะว่าเขารู้ ลึกๆในใจว่า พระเยซูคริสต์เจ้า มีคำตอบให้คำถามของเขา พระเยซูคริสต์เจ้าเป็นคนที่ไม่เหมือนกับคนอื่น พระเยซูคริสต์เจ้าเป็นคนที่มีความสัมพันธ์พิเศษ กับองค์พระผู้เป็นเจ้า เจ้าฟาริสีคนนี้รู้จักพระองค์ และเขารู้ว่า พระเยซูคริสต์เจ้าเป็นหนึ่งเดียวกับองค์พระผู้เป็นเจ้า ดังนั้นเขาไปหาพระองค์ พร้อม ที่จะรับแสงสว่าง ที่มาจากพระองค์เขาไปด้วยความเชื่อ เขาทราบ พระเยซูคริสต์เจ้า สามารถแนะนำสิ่งที่ดีที่สุด ให้เขา คำตอบของพระองค์เป็นคำตอบที่ ง่าย พระเยซูเจ้าไม่อยากให้เรามีภาระ หนักกว่าที่เราสามารถแบกได้ พระองค์บอกว่าที่จริงแล้วการดำเนินชีวิต ตาม บทบัญญัติของ พันธสัญญาเดิม เป็นสิ่งที่ดี ดำเนินชีวิตตามกฎต่างๆเป็นคำสอนของพระกสบ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุด คือจุดมุ่งหมาย ของการดำเนินชีวิต ตามคำสอนของ พันธสัญญาเดิม นี่คือความรัก ความรักต่อพระเจ้า ความรักต่อพระเจ้าเป็นพื้นฐาน เป็นชีวิตคนศาสนิกชน คนชาวอิสราเอลที่แท้จริง ยอมรับว่าองค์พระผู้เป็นเจ้า เป็นคนที่เป็นความหมายของชีวิต เป็นพื้นฐาน ของบทบัญญัติต่างๆดังนั้นเราต้องรักพระองค์ยอมรับว่า พระองค์เป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และพี่น้องครับอันนี้เป็นการสวดภาวนาคนชาวอิสราเอล ทุกวันตอนเช้าและเย็น ชาวอิสราเอลสวด เชมาอิสราเอล ฟังอิสราเอล พระเจ้าเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าของเธอ และเธอต้องรักพระองค์ สุดจิตใจสุดสติปัญญา และสุดพลังของเธอ อันนี้เป็นสิ่งที่สวยงามเพราะว่าและสำคัญ เพราะว่าเป็นพื้นฐาน เป็นชีวิตคนคนที่แสวงหา องค์พระผู้เป็นเจ้า และพี่น้องครับคำสอนของ พระเยซูคริสต์เจ้ายังไม่จบ มีบทบัญญัติข้อที่สอง ที่สำคัญเท่ากับบทที่หนึ่ง เราต้องรักพระเจ้า ก็จริงแต่ เราต้องรักเพื่อนพี่น้อง เมื่อเรารักตนเอง บทบัญญัติข้อนี้อาจจะทำให้เจ้า ฟาริสี รู้สึกแปลกใจนิดหน่อย เราเอง ก็รู้สึกลำบากใจเช่นเดียวกัน เพราะว่าการรักพระเจ้าดูเหมือนว่าเป็นสิ่งที่อาจจะไม่ค่อยยาก แต่การรักคนที่อยู่รอบข้างเรา เป็นสิ่งที่ลำบากพอสมควร เพราะว่าบางครั้งพี่น้องของเราไม่ว่าเรารักพวกเขามาแค่ไหน พี่น้องของเราไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่ เราด้วยบางครั้ง ไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่ รักเพื่อนพี่น้อง รักเพื่อนพี่น้อง ก็ยาก ดังนั้นพี่น้องครับเราเข้าใจว่า ทำไม เราต้องอาศัยบทบัญญัติแรก เพราะว่าถ้าเราไม่รักพระเยซูคริสต์เจ้า ถ้าเราไม่รักองค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา ตามคำสอนของพระองค์เราไม่สามารถรักคนที่อยู่รอบข้างเราได้ เพราะว่ามนุษย์คือใบหน้าที่เสียโฉมของพระเจ้า ถ้าเราเห็น ในใบหน้าของพี่น้องของเรา ใบหน้าขององค์พระผู้เป็นเจ้า เราสามารถรักพวกเขาได้ เพราะ เรารักพระองค์ในตัวเขาและนะพี่น้องครับ เจ้าฟาริสีคนนี้ กลับบ้าน ด้วยจิตใจเต็มไปด้วยความยินดี เพราะว่าแสงสว่างของพระเยซูคริสต์เจ้า ได้ช่วยเขาเข้าใจความหมายของบทบัญญัติของพระเจ้า ตัวนี้เขาเห็นว่าการติดตามพระองค์ก็เป็นหนึ่งเดียวกับพระผู้เป็นเจ้า อาจจะไม่ยาก เป็นสิ่งที่เราสร้างเรื่อยๆในชีวิตของเรา เราต้องฝึกทุกวัน ต้องฝึกในการรักพระเจ้า ต้องฝึกในการรักเพื่อนพี่น้อง ดังนั้นพี่น้องครับวันนี้เราต้องนาสวดภาวนา ขอพระเป็นเจ้าช่วยให้เราเติบโตในความรัก ในความรักที่แท้จริง ในความรักของพระเยซูคริสต์เจ้าต่อเรา